การประชุมร่วมกันระหว่างผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ ได้ข้อสรุปนะคะว่าที่มาที่ไปของฝุ่นพิษ PM 2.5 ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครวันนี้มาจากสภาพอากาศปิดค่ะ จะเป็นอย่างนี้ไปอีกนานไหม วันพรุ่งนี้ต้องจับตาดูเพราะเขาบอกว่าสถานการณ์ฝุ่นจะดีขึ้นเพราะว่าสภาพอากาศเปิด แต่ว่ายังต้องเฝ้าระวังปัจจัยสำคัญคือวันที่ 26 มกราคมนะคะ ที่ปัจจัยฝุ่น PM 2.5 นั้นจะกลับมาพุ่งสูงกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครจึงขอความร่วมมือทางภาครัฐ เอกชนรวมถึงประชาชนใช้มาตรการ work from home นะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการสร้างมลพิษทางฝุ่นให้เกิดขึ้นร่วมกันค่ะ ขณะเดียวกันก็ได้มีการตั้งวอรุมฝุ่นกันมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว เพื่อเฝ้ามอนิเตอร์นะคะ แล้วก็ ประเมินประมวลด้วยค่ะว่าแต่ละที่นั้นมีฝุ่นเกิดขึ้นที่ไหนมากน้อยเพียงใดค่ะ เพื่อเร่งแก้ปัญหานอกจากนี้ค่ะยังมีการขอความร่วมมือกับประชาชนด้วยให้รถใช้รถยนต์ส่วนตัวนะคะ แต่เรื่องนี้ผู้ว่าบอกว่าอาจจะทำได้ยากเพราะว่าระบบขนส่งมวลชนเองในกรุงเทพนั้น ก็ยังไม่ทั่วถึงและกรุงเทพมหานครก็ไม่ใช่เจ้าภาพของรถโดยสารสาธารณะส่วนใหญ่ที่วิ่งกันในกรุงเทพด้วยค่ะ นี่เป็นสถานการณ์หนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นสำหรับฝุ่น PM 2.5 ในช่วงวันนี้และความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นสูงสุดในวันที่ 26 มกราคมค่ะ